ไม่มานะถึงพูด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตามมานะนะคะ
พี่ต้นน้ำมาอะไรอ่ะ
มาซื่อๆบอ
อ๋อมันเล่นกับน้องตลอดเลยต้องมากัดน้อง
มาซื่อๆเห็นมาไลฟ์สด
เอา
เอาเห็นบ่ กดติดตามเขาหรือยัง
บอกด unfollow
เอา บอกตัวน่ะ
บอก
นี่ก็ตายมันขึ้นนี่ก่อน
แต่มานะเป็นคนแต่งหน้าสวยสวย
เจปอให้มาตามไปมิกเสียงค่ะ เพลงใหม่ เขายังอ่านเช็คดนตรีอยู่จะเข้าก็ได้
สองเพลงเนาะ ให้เขาลองแล้วก่อนเพลงหนึ่ง
ทำไมเสียงเป็นแปลกๆ
ตันดังไหมพี่เมื่อนี้ซ้อมเพลงอันเป็นร้อยรอบ
เพลงอย่าง
คุณน้อง
ไปนอนอยู่ไสมา
นอนอยู่วัดเห็นรถอยู่ว่าสิไปกวนอยู่แต่กระยานถือด่า
เอาคือว่าไปกวน เขาก็นอนอยู่ศาลานำกันนะบ่แม่นติ
แต่ต้นน้ำหนาเขาไปอีก
เปลี่ยนรองพื้นตัว มันแต่งหน้าหนาเลยอะ ให้ไปซื้อรองพื้นใหม่ พี่อะแต่งหน้าไม่เป็นต่วยไปโหลดไหม มานั้นอะแต่งหน้าสวย
พี่ไม่ต้องแต่งอะไรมากหรอกน่ารักอยู่แล้ว
เร็วจักหน่อยไปหาเจปอ
วีนได้ปะนี่ เจ็บปอจะ
สวัสดี577ท่านนะคะ
แบ่งไปช่องหนูบ้างนะ
โอ้ยเจะควงกับปังปึ่งอยู่กับมาพี่เอามาเรียน
พี่มาเช็คสถานที่หาหมองเงียว
เอาพี่น้อง เดี๋ยวพาน้องไปด้วยครับ
ในเรื่องนั้นมันจะมีครบแล้วมานะมาลูกมาอันนี้เจ้าคิดว่าเป็นไผ่เนี่ย
ปีปี
เจ้าคิดว่าเป็นไผ่
มานะ
คิดว่าพีทีพีเตอร์ยังเจ้าจ๋อเลยนี่
มันก็ปีแหลม
นะโอ้เจ้าจ๋ออยู่บนเนาะ
อ่ะมานี่
อันนี้ถ้าเป็นเจ้าจ๋อคนนี้ก็ต้องเป็นเจ้าแก่แล้วนี่
มานะกับมานี มานะซี่มานีมานีซี่มานะ
ได้
ชี้ชี้
ชี้ และมานะกับมานีก็ซี่กัน
ชี้กัน
เคยได้ยินกันได้ไหม มานีมานะกะตะกะคะมาละอะไร
เอาพวกกันไปเรียกเอามูอยู่ดิ
เอาได้เยอะอ่ะอันนี้คือเจ้าแก่นี่
เออ
เอาอะไรแนะนำตัวนะล่ะ เจ้าแก่นี่เป็นไงเออ
มา
สมัยข่อยบ่ได้เรียนแม่
ดีแล้วดีแล้วเจ้าก็ได้เป็นเจ้าโต
อ๋อดี
เออได้เจ้าโตได้แล้วเว้ยเฮ้ยเป็นเจ้าโตอะไรเฮ้ย
เจ้าโต
หมา
เอ้า นี่แถมอะไรแนะนำตัว
ไม่ครบเลย
หัวพูด
ครับน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ
เพลงลมเสียงอมตะมานะเพชรบ้านแพง
พี่น้องมาหลอด
โอ้ย
พูดดี อยากฟังคำนี้แหละ
กวนกูดีดีบอกนั่นมันสิบอกอย่างมันก็เบาๆทั่วเลยสิมาลงกูแล้วว่าบ่ให้ประกันเงาะบอกแน่ว่า
เชื่อว่าเชื่อแผลมันดีๆนี่
เอาให้มันบอกให้มันบอก
ประกาศถิ่มไปเลยว่าเอาให้มันเอาแบบที่นี่
หมาคำหมาคำรวย ประยุทธ์
มานี่มานี่
ตลกไหมมันมีอารมณ์คมไข่อย่างจัง
อยากเป็น
พี่น้องหวังพยยุทธ์ จัดแต่ตั้งผู้บอกว่าบอกว่าเบาได้สมุนเสียบอกว่าเบาได้เอาเงาะเบา
ยืนดีๆแล้วก็มองหน้าแฟนเพลงพูดแบบจริงใจขอบคุณแบบจริงใจ
จะลำนาที่ล่ะ
มึงทั้งหมดแถวตรง
แต่พูดเออ
คนแรกก็ตัวหักก็ได้เหลือมาเกิดของพ่อเอ้ย
ฟังพ่อ อยากเป็นศิลปิน
ไม่อยากเป็น
อยากเป็นไหม
อยากเป็นครับ
อยากเป็นแล้วมองดูหน้าแฟนเพลงแล้วพูดอะไรก็ได้พูดแบบ จริงใจ
แบบจริงใจเนาะ
ขอบคุณแฟนๆ
เอาเดี๋ยวกูสิบอกให้มึงเป็นตัวอย่าง
ครับ
บอกแบบเห็นแฟนเพลงไอ้เชีย
ครับ
แฟนเพลงที่เคารพครับ
แฟนเพลงที่เคารพครับ
ผมอยากจะบอกว่า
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 คนที่เขาชื่อว่าหลอดนะ
คนที่เขาชื่อว่าหลอดนั่น
ที่เป็นโคศกอยู่วงสาวน้อยนะ
ที่เป็นครูสุขอยู่สาวน้อย
เมียน้อยเยอะมาก
เมียน้อยเยอะ
เอาจริงใจไหมเอาจริงใจ
เจ้าภาพคอยบอกเนี่ย
เอาจริงใจไหม
เอาบอกไหม
บอกแม่
เขามีเมียน้อยถึง7 คน
เขามีเมียน้อยถึง7 คน
แต่เขาจริงใจคือกู
เอา
เอาแบบจริงใจและอีก2 คนเนี่ยเป็น9
และอีก2 คนเป็น9
เป็นแฟนที่เคารพครับ
แฟนที่เคารพครับ
เฉพาะแถวชลบุรีนี่
เฉพาะแถวชลบุรี
วัดหนองกำ
เยี่ยก่อน
วัดหนองกำเนี่ย
วัดหนองกำเนี่ย
ถ้าขี่รถไปเนี่ยขี่ถ้าไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ได้นะ เหยียบเมียไม่ใช่หลอด
ว่าอะไร
ผมไม่ได้บอก
ฮะ
คนล่าสุดเมียไม่ใช่หลอดชื่ออะไร
อีติ๊ก
บ่แม่นแล้ว
รู้อยู่
สี
ไม่ยังหรอก อย่าพากันที่ไหนที่หลังจะเอาเรียงจริงมาเบาเรียนที่
ชื่อยังก่อน
อันเก้าคนมันบ่แมน
จากคนหลับพออยู่
อ่ะ
จากคนเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
พอหลอดพอหลอด พอหลอด
นะ
คอยไม่ได้บอกดิ
อย่าเอาไม้ไก่ปากเลยไหมลูกมันแตก
คอยยักชื่อแล้ว
เออ
เขาบอกว่ามันชื่ออีปีไป
เดี๋ยวอีปีแม่งตายบ่มีหรอก กูก็อำแล้วไปซื้อๆ
ชื่อว่าอย่าง
โอเคเดี๋ยวให้น้องมานะ check sound ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ ศิลปินขึ้น check sound บนดนตรีบนเวทีนะครับ อ่ะเพลงยัง
เล่นไม่เป็นอย่าเล่น
เอาฮะ
หนุ่มลงไม้ไทยรัก
ผมไม่ได้บอกเด้อว่า
มึงก็เหมือนกันถ้ามึงพูดไม่เป็นมึงไม่มา
เอามาหน่อย
อ่ะน้องมาหน้ามาเลยครับ อาจารย์
แม่ลงไปอีแม่กูจะเล่าอยู่เดี๋ยวรออะไรเล่าอยู่ อ้าว คือเป็นน้ำตา
นักดนตรีคอยตกใจ
หนุ่มลงมาให้ต้องแก่ไม้ขาว นะ มวนมาเดี๋ยวนี้
เขียนนอตมันนี่
อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลยอดส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาวไว้โรงทอไม้มัน ตกตอนเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยน้องสาวโรงทอกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะน้องร้องไห้กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ เรื่องอากาศ หน้าสะเพ ตั้งใจสอบสาวโรงทอนึกสอบสุขนาดู เสียแห้งรุ่น โอ้ยแห้งรุ่นสาวลงท่อเสาบาย สู้พี่เอ๋ยก็คิดว่าสิพายเป็นไปได้ดอกจังใด ยืนแบกไม้ ไว้แบกไม้บ่อยากย่างอายคนน้ำตาลิ้นเต็มถนนงอกำรงยืนแย่ง หนุ่มโรงไม้พายรับอกเป็นแพ้ สาว จะไม่จริงใจ อกหักเป็นเจ้ากรรมเว้นอย่างนี้ อกหักเป็นเจ้ากรรมเว้นอย่างนี้แม่นางเอ๋ยเข้ามากราบแท็กซี่เลยติดข้างคาเสาเขาเลยตกเขาลงไปพอตกนั้นแอบรักสาวตาหวานอยู่ที่โรงทอนั้น ให้ หัวใจให้สาว ลง ก็ลองอายสิตายหน้า ลังเอียนกำมีเวนโอ้ยนอโอ้ยโอ้ยนั่นละเด้อ ขออภัยด้วยครับเด้อฝึกซ้อม
อันนี้น้องคือมาซ้อมเด้นี่เพราะไม่เอาอีหลีนะครับ
ขึ้นมาซ้อม
ไม่ตอบไม่ตอบ
พี่น้องครับอาจจะเพลงผิดเพลงถือ
ยังจำเนื้อไม่ได้
ใช่ก็จะไม่ว่ากันเอาเพลงใหม่เลือกเอาเพลงอะไร
ครับ ขอซ้อม
อยู่โรงไม้ต้องแบกไม้ขึ้นรถ เหงื่อไหลยศส่งลูกค้าทุกวัน แอบรักสาวไอ้โรงทอไม้นั้น ตกตอนเที่ยงน้องกับพี่เจอกัน โรงทอนั้นมันอยู่ไม่ไกลโรงไม้ หนุ่มโรงไม้รักไม่ได้เลยดอกสาวโรงทอกลัวรักไม่เต็มใจ หนุ่มโรงไม้ไม่มีเงินก้อนใหญ่ แอบรักน้องกลัวจะนอนร้องไห้กลัวมีใครมาแย่งผู้สาวโรงทอ หนุ่มโรงไม้โอ้ไอ้หนุ่มโรงไม้ นอนมือกายหน้าผากเงินไม่พอหนุ่มโรงกึ่งเขาแย่งไปใจคอ หนุ่มโรงกึ่งเขารวยเลยเป็นต่อแอบรักสาวโรงทอเลยเศร้าโศกาดูน เสียแห้งรุ่นโอ้ยแห้งรุ่นเศร้าลงท่อเศร้าบายสู้พี่เอ๋ยบอกคิดว่าสิพายเป็นไปได้จังใด ยืนแบกไม่ โอ้ยแบกไม่บ่อยากย่างอายคนน้ำตาลิ้นเต็มถนนเพราะนมรุ่งกึ่งแยง หนุ่มโรงไม้พายรับอกเป็นแผล ลาเท่าแก่จะกราบลาสะแบงใกล้ถึงวันเสาร์ลงคอเขาแต่ง ให้ของขวัญเจ้าสาวเป็นไฟแดงช้ำใจไอ้หนุ่มโรงไม้พ่ายรัก อกหักเล่นจะกำเว้นอย่างนี้ อกหักเล่นจะกำเว้นอย่างนี้แม่นางเอ๋ยเข้ามากราบแท็กซี่เลยติดข้างคาเสาเขาเลยต้องเข้า ลงไม่พอตกงานแอบรักสาวตาหวานอยู่ที่ลุงท่อนั้น ปันใจให้ ใจให้นุ่มรุกกึ่งลวกล้อเสาลงท่อรอบอายเสียตายหน้า ดังเอียนกำมีเว ลอยโอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยลันลาลา
สวดสวด
สวดให้น้องมานะแน่ตอนนี้เป็นการซ้อมนะครับเพราะมันเอาอีหลีเด้
สวดๆนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว
ย่ำเอาอีหลีลูกไข่ว่าได้ยากเลย
ฝากไปหาผู้เก็บบัตรเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ว่า
ได้แล้ว ได้รอบสองนะคะ รอบแรกตื่นเต้น รอบแรกตื่นเต้น ก็ได้รอบที่สองค่ะ รอบที่สองผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะทุกคน
ด้วยนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแต่งหน้าแล้ว บ๊ายบาย
ตื่นเต้นแฮงจนว่าสั่นเนี่ย
เออนั่นแหละรอบแรกมันตื่นเต้นธรรมดาล่ะ ไปแล้ว
ไปก็ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่ ให้กำลังใจถ้ายืนรุ่นรุ่นขางเวทีปุ่นนี้ ยืนรุ่นฟังพุ่นกับคู่ไกลยืนรุ่นฟังนี่กับคู่กากับโชคยืนรุ่นอยู่
เออ อู้จะสั่นอีหลี
ว่าโอเคโอเคอ่ะสู้ๆสู้ๆบ๊ายบาย